พี่น้องเอ้ยเห็นเป็นซ้ายเลย ที่มาใส่เบ็ดกบนี่ อ้าวสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้อยู่บ้านไร่ทรายสวดคือเก่ามื้อนี้ก็คาดว่าสิได้ขึ้นภูคือเก่าล่ะขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่านอนป่านอนภูเอ้ามื้อนี้ ก็เป้าหมายเฮามื้อนี้เฮาใส่เบ็ดกบเด้อหนวดวงหันไปใส่เบ็ดปลาบ่ได้เรื่องเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอบนี้สิไป เปลี่ยน แนวรอบนี้ไปเบ็ดกบ ไปนำกันสามคน เอาพี่เป่าเฮากับพี่ร้อยเฮา กำลังเตรียมเบ็ดพุ่นน่ะเบ็ดบักหลายเลยใส่เบิดบ่ดอก บัดไล่สายสวดเฮาอ้าวอยู่นี่มื้อนี้หัวหน้าบุญเพ่งเพิ่นบ่ไปเพิ่นว่าเพิ่นป่วย คนบ่มีโสดก็อยากอยู่ผู้เดียวโอ้ยไปหาเลาะผู้น้ำเขาไปหยัง เฮ็ดหยังล่ะเดียวนี่
พานเปลือกเขือ
ห่วยบ่ตำเบิดโลด โอ้
พานเอาตัวละ
ตำสมมะเขือบ่ ไปบ่ไปสิไปเด้นี่
ไปไปไปมัน
มานแล้วสามคนก็เอาได้มื้อนี้
ไปห้องไหนล่ะ
ไปออกเดินทางบานนี่ โอ้หลายแฮงพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ใน ผิวหนังมัน
อยู่น้ำเหอะใหม่ บ่ต้องไปไกลครับหมองนี้เอาหมองเดียวพอเลยเหยื่อมื้อนี้เฮา
ขี้กระเดือนไม่ขายจีน หาขี้กระเดือนส่งนอกเลย ใส่เดือนส่งนอก ไม่ได้รู้พี่
เฮาบ่มีเสียมครับมื้อนี้เอามือขวดเอา บ่มีบักจก พี่น้องเอ้ยเป็นเส้นเป็นสายเลย
เส้นกระบุญเจพ้น
มีหอดดวง
เส้นกระบุญเจพ้นเนาะ ไปโฆษณาของกูแล้ววะ พญาลานบ่มีคนกินดอกบานกระบุญกูแล้ววะ พญาลี เพิ่นเว้าดีอยู่ได้บ่ลี <laughs> ไปเว้าว่าปั่นกระบุญแล้ว ตอนนี้ก่อน ตอนนี้มันเหลือหลายเลยนี่ บ่ทันได้ขวดลงหลุมซื่อๆ
โอ้ คักแฮงพี่น้องเอ้ยหมองนี้เอาหมองเดียวพอเลยบ่ต้องไปเอาไกลเลย พุ่นเป็นเสียนป้านข้าวปุ้นเพิ่นคือเพิ่นว่าล่ะพุ่น
อย่ามาเว้าเดียวนี่เด้ออ่างแล้วอะ
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่หมายแล้วครับ แต่ว่าหาหม่องพักบ่ทันได้ เพราะว่าต้องหาทำเลพักดีๆ แถวนี้ยังรกอยู่ ตอนนี้กำลังสำรวจพื้นที่หาหม่องพักครับผม
จอกน้อยหนึ่ง
ลงมติกันแล้วว่าสิพักอยู่นี่ครับบ้านนี่ เลือกแล้วอยู่นี่ ลายล้อมไปด้วยป่าไผ่ป่า แขมป่า อย่างนั้นคือไม้ไผ่นี่ก็บ่แม่น เบิ่งพี่เป่าเฮาอยู่ป่าอยู่ภูเราบ่ได้สนใจหยังได้นุ่งเกงขาสั้นมาเลย เกือบแตะ เสื้อก็บ่นุ่งปานเขมรทหารเขมรเอาโลด
ก็มึงบางนี่ตัวละแบกเบนั่น
บ่ พี่เป่านี่บ่ไป ยิงลบซอยเขมรลงหั่นนี่
ผมเห็นอายน้องกันบ่
คือได้แสดงว่าเจ้าย่างเลาะภูมาที่ซั่นนี่มานี่นี่
เขาไปลัดเอาอยู่สองตัวอู <laughs> ยางลัดมัน
สองตัวก็ค่อยเงียบเหงาไปนำเนาะ
แล้วตอนนี้ก็ท่านทำ โอ้ ทหารเขมรเนาะก็แก้เสื้อใส่เลยบ่ย่านยุงย่านหยังเลย
ถึงรางวัลที่หนึ่งสิเดินสายอยู่ หาไทย มันไหลออกมาจาก
ครับ เฮามาอยู่ป่าอยู่ภูเฮาก็ต้องหาเฮ็ดสร้างไว้ให้กินน้ำครับ
กันมาจาก
เพราะว่าสร้างนี่มันก็น้ำมันไหลออกมาจากโขดหินไหลลอดพื้นมา เฮาอยู่ในป่าเฮาก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ครับ กินน้ำไปเรื่อยๆบ่ได้กินทั่วทีปบ่ได้ เพราะว่าในป่าในดงนี่มันมีเชื้อไข้มาลาเรียเนาะพี่น้อง เราต้องหาหม่องที่มันมีน้ำซึมออกมาจากหิน เราก็มาขุดไว้ถึงสิเป็นแอ่งเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยัง สถานที่หม่องนี้ก็หม่องเฮาสิใส่เบ็ดมื้อแลงครับนี่ อีกจักหน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังบ่าย 3กว่าๆ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิมีกบบ่มันก็เป็นครั้งแรกคือกันพี่น้องสิขึ้นมาบ่อนนี้ ไกลจากบ้านก็พอสมควรอยู่ครับ อยู่เทิงภูเขาพุ่นละบ่อนที่ผมอยู่นี่นี่ ก็บ่รู้ว่าสิมีกบบ่งวดนี้ เป็นครั้งแรกอีหลีนี่ที่มาเฮ็ดที่มาใส่อยู่นี่ แต่ว่าถ้าลุ้นกันเนาะครับใส่แล้วจักหน่อยก็สิได้ทำการแล้วล่ะ รอเวลาอีกจักหน้อยหนึ่ง น้ำก็บ่ค่อยหลายครับ มันแห้งแล้งเดี๋ยวนี้ ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสิมีเสียงฟ้าฮ้องฮึมๆพำๆแล้วล่ะ เป็นครั้งแรกนะครับมื้อนี้ บ่อนนี้ที่มาใส่เบ็ดกบนี่
โอ้
เบ็ดกบเราต้องเซตแนวนี้ครับใส่ไปนำเสียบไปนำก็คือเบ็ดปลา เบ็ดปลาเนี่ยต้องเสียบไว้หลายๆ เบ็ดกบต้องใส่ไปนำเสียบไปนำ มื้อนี้อ้ายเฮาเพิ่นก็ใส่สบายสบายสุดเลาเกงขาสั้นรองเท้าแตะ เราบ่ได้เน้นเลย อยู่ป่าอยู่ภูอยู่เขาเราบ่ได้สน
มันเป็นหัวมันเกิด
ใส่แบบนี้แหละครับ ใส่ไปทั่วไปถีบเลย หินหลายจนเสียบบ่ได้มีแต่หิน ครับ ตอนนี้ก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่กินพ่อหลังเลยบ่เว้ย
เบ็ดก็เหลือหลายอยู่ มันบ่มีหม่องใส่มันมีแต่เขามีแต่หิน นี่ สภาพ ครั้งแรกเอาพี่น้องที่มาใส่แถวนี่ จักสิเป็นจังใด เดี๋ยวรอลุ้นมื้อแลง นั่งพักอีกจักคราว
โชคร้ายกับผม
เดี๋ยวสิลองไปยามเบิ่งบัดนี้ โอ้ไฟดับเลยตอนนี้
แต่พวกนี้ก็บ่อยากมีคือกัน
ช่วงนี้ก็ฟังข่าวไปนำพี่น้องเอ้ย ช่วงมาพักนี่แหละ
เอออีหยังล่ะลุง ฮะ
ส่วนนี้ก็ ใกล้สิทุ่มหนึงละ เดี๋ยวสิได้ออกยามเบ็ดบาดนี้ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งคันหลังใดบ่ถืกผมก็สิบ่ถ่ายนะสิถ่ายแต่หลังถืกมือ โอ้หลังนี่หลอนเสย คือกล้าหลอนวะ
มันโล่งกระจาย
ของกินแล้วก็บ่ได้เก็บดอกนี่กินข้าวแล้วบ่หันก็บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย ไปใส่เบ็ดมื้อนี้ก็บ่หมานเนาะเบ็ดกบก็บ่ถูกใส่เบ็ดกบถึงผู้ก็จักเป็นจังไดมื้อนี้บ่ได้เรื่องดอก
ใช่แล้วไปมือน่ะป้าบ่ถือก็ได้ให้กระถางตัวหนึง
ดังไฟไว้อยู่นี่ล่ะ
มามื้อนี้ก็ได้เอียนตัวหนึง พอได้แล้วขาบ
จักหน่อยก็สินอนแล้ว บ่ยามแล้วบ่ยามแล้วเบ็ดบ่กินเลยไปหลังใดขี้กระเดือนยังขดหลวนขวนคือเก่า อ้อพี่เป้า
ก็บ่ได้แล้วมื้ออื่นหอยต้องลองต้องแรงอยู่
พี่เป้าเราก็มานอนอิหยังล่ะนี่เสือก็บ่ใส่จะบ่ย้านยุงบ่อ้าย เฮ้อ ยุงกัดเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนี่มานั่งจอคออยู่นี่
มันบ่กัดดอก เอาละ
ยากันยุงด้วยหัน
แล้วหนังหยาบเรายุงกัดบ่เข้าดอกเบิ่งทรงล่ะ
ยากันยุงก็มีของบ่จู
เอานี่ละเป้ก็แขนนอนอยู่นี่ละ นี่อ้ายร้อยเฮาก็นอนอยู่ข้างกันนี่ก็เสื้อผ้าก็บ่ใส่นี่นุ่งแต่ส่ง
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนตัวพุ่นไฟอูดอยู่พุ่นพุ่นน่ะกองไฟพุ่น
สร้างกระดังขนาดเนาะ สร้างกระบตีกเลย
กระซั่นก็แช่น้ำไว้พุ่น
<laughs> ดีดี
ไอ้สายันเรามื้อนี้เราพี่เป่าเรามื้อนี้เราบ่ผูกเปนอนเรานอนกับพื้นดินเลยนี่นอนอยู่โงนหินเราว่า
สิหามเพิ่นอยู่ดอกรอบเด้อ
ห่วยลองเบิ่งตัวแล้วคันเป็นฝนมานี่ก็มันอาญะโลดได้หมดนี่ แต่ว่าผมก็สินอนอยู่กลางหมู่นี่มื้อนี้
หอยยุ่งแงดๆอยู่ตัวเลย
โอ้เพิ่นก็ว่าบ่มันเป็น มืดๆจั่งใดดอกเดี๋ยวเอาไฟมาส่องที่นอนก่อนเป็นจั่งใด
แม่นของเขา ออกมานอนพระราชเพิ่นไปสิหาม
ดังไฟไว้
ไปนอนไปพอ
ดึกๆมาก็มาลุก เอาไฟถอนซะกันให้มันลุกกว่าเก่า พี่เป่าเราก็นอนอยู่กลางหินโคโลอยู่นี่ละจักมุดจักหยังเราก็นอนซะ เฮามีเต็นท์กันฝนนะครับพี่น้องนะ แต่ว่าเฮาก็ กางไว้เนาะหา
เต้นก็ขาดเบิดละ
ฝนมา คันฝนบ่มาก็บ่เป็นหยัง
เต้นกับกระโดดนี่คือกันอยู่วะ
พายุพายุอิหยังว่าพายุวิภาบ่เว้ย
กระโดดนี่ใกล้เนาะเต้นนี่ใกล้
เต้นนี่มันสิมีท่าทางเด้คันกระโดดนี่มัน นี่ละนอนอยู่ป่าอยู่ภูไอ้ร้อยเฮาก็บ่นุ่งฮอดเสื้อปานนี้ว่ายุ่งยุ่ง
ที่เลย
นอนเปแล้วบ่กล้านอนขี้ดินเนาะย้านขี้เข็บ
เอากิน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 เปล่ากิน กิน
ย้านมดย้านมดมาไต่
<clears throat> บาดกินแล้วโอ้เพิ่นว่า ถือคืออยู่เนาะเพิ่นว่าสติ
สวัสดีตอนเช้าครับบานนี่ โอ้ยผลงานเมื่อคืนเนี่ยบ่เป็นท่าเลยครับ พยายามมากก็บ่ได้ เลยเศร้าพยายามโอ้ยผิดหวังแห้งรอบนี้ เดี๋ยวเราสิมาลุ้นตอนเช้าบานนี้ ว่าสิเป็นจั่งใด นี่ละเมื่อคืนก็นอนกันจั่งซี้ละ โอ้อุปกรณ์กองสะเลย ฟืนไฟเราก็ดับ เบิด ถ้าไปใส่เบ็ดปลาก็สินอนอยู่ห้วยมื้อนี้เรา ใส่เบ็ดกบ เรามาอยู่เทิงภูเราก็นอนกลางภูแนวนี้ล่ะ โอ้พี่เป่านอนกลางเดินเลยตัวมื้อนี้ บ่นอนในเต็นท์เลยใครอยู่บ่มีฝนเนาะ
นอน
ยามมื้อเช้าอากาศดีๆฟังเสียงนกเสียง กาฮ้อง
เด็กโบเว
ถ้ากลางคืนก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดบ่มีดอกเสียงกบมีแต่เสียงเขียด โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย โอ้สดชื่นแฮง มื้อนี้นะบ่น่าสิได้กินข้าวเช้าดอกมื้อนี้บ่มีแนวกินเดี๋ยวไปกินเฮือนดอก ผิดหวังอยู่เมื่อคืนนี้ บ่มีอีหลีอีหลอเลยกบเขียดก็ได้ จังซี่ล่ะครับมาซุ่มๆมาบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่มีมาเบิ่งก่อน มีก็มาบ่มีก็มาผู้บางคนก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นมักม่วน บ่ได้ก็บ่เป็นหยังว่าซั่นว่าแต่ได้มานอนอยู่ป่าอยู่ภูกินข้าวอยู่ป่าอยู่ภูก็แซ่บเพิ่นว่า ได้บ่ได้ เรื่องของมันเพิ่นว่า ผู้บางคนมาก็อยากได้แล้วเนาะ หาอยู่หากิน แต่สำหรับผมก็บ่ได้ผมก็บ่ซีเรียส จักหน่อยก็สิยามแล้วตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงอะแต่ว่าอากาศอยู่เทิงภูมันก็ยังมืดอยู่ ก็บ่ถึงกับว่ามืดปานใดดอกก็ อากาศมันอยู่นำป่าน้ำดงเนาะ ครับเช้านี้เฮาก็สิได้มากู้เอาเบ็ดบ่แม่นมายามเบ็ดนะครับนี่มากู้เอาเบ็ด ก็ถือว่ามายามเบ็ดก็มันสิถือให้เมื่อคืนนี่มาบ่ถือพ้อโตอีหลีอีหลอนี่ล่ะ เว้าหลอนๆนี่ล่ะ เช้านี้เฮาก็สิมากู้เอาเบ็ดเมื่อ เพราะว่าถ้าเมื่อคืนบ่ถือนี่ยามมื้อเช้านี่ก็อย่าหวัง บ่มีคักกบนี่ บ่มีแท้เลยล่ะ
นั่นนั่นนั่นบ่มีจังไดนั่น
อ้าวถือกซ้ำพี่น้องโอ้ยว่าแต่สิบ่มีพุ่น
นั่นนั่นนั่น เราบ่มีตี
เต้นดองๆอยู่นั่นอ้าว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 มา นั่นมีให้แล้ว
เราบ่มีตี
โอ้ถือกให้แล้วพี่น้องเอ้ย
ปูคือเพิ่นบ่
โอ้ยหลังนี้ก็ถือกพี่น้องปูแต่ว่าปูกินโอ้ย
โอ้จนเหาะตาย
กบจนตาย
กินจนจอใส่จอขา
โอ้ เสียละ <laughs>
ถึงยังล่ะ
ปูกิน
คือกับผู้ โอ้โห เอาโหมไปว่างเดียว ตุ่มกันใส่บ่ได้ยามยากยามดี กล้องเอเลย
ว่าก็เล่าน้องหน่อยใส่ซี
เอาเห็นกบแล้วครับ คุณดิ้นน้ำอยู่ลุ่มคุณ เอาว่าสิบ่ถือกบ่ถือกหลายนั่น คุณเต้นตามนี่
ของแท้แล้วนี่โอ้กอขาบ่จังอยู่
<coughs> บอกขอขาแล้วขอข้างนี่แหละ
กอขาแล้วเกี่ยวขาตัวนี้
<coughs>
รถเรา
เอาบาน นี่อยู่ตัวนี้มีกบอยู่มีกบอยู่ แต่สิบ่มีกบ ครับ ย่ำเสานี่ได้กบ3ตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยผลิตต้นสาบ โอ้ย
เด็ด300ถือขนมยัง
เอาถือแล้วพี่น้องถือแล้วนั่นดิ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้หลังนี่ถือต้นแตนหมดอยู่ โดดขึ้น
งาน ว่าแต่สี่3ตัวตัวที่4ก็มาแล้ว ห้อยอ่อนตอนเลย
โดดบดตัวหลังอยู่บ่เสียนี่ แป้นดีบ่ ก็ดังเลยเนาะก็ทั้งดังเลยเนาะ
เบ็ดมันหน่อยเนาะ
จังบ่รู้
อ่ะยามกบกลับเอ้ยยามเบ็ดกลับมาแล้วพี่น้องบานนี้เดี๋ยว
มันเบ็ดหยังสิเสียหลาย
เอามาเบิงบานนี้ นี่ครับกบ ได้หาโตครับโอ้ย ได้ซ้ำนี่ละบาทมันบ่มานเนาะครับเนาะ จักสิว่าจังใด
เบ็ดเสียไป 30หลัง
ครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาก็มาสรุปก็มาหาอยู่หากินก็มาใส่เบ็ดทั้งผู้
เอาคลิปหน้าคลิปหน้าสิจัดให้คัก
บางเทื่อ
แต่สิบ
ๆคลิปหน้านี่เอาแบบฮือฮ่าปะต้องโกไปเลยเอาแบบถอดว่าท่านโลละ
แต่สิบหลังนี่ยังบ่แห้งก็ได้เสีย
ไอ้มื้อนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อนโอ้ย มันบ่ได้เฮ็ดจังไดล่ะ
ห่วยบ่แม่น
ไปมาอยากได้หลายก็อยากหาบอยากหามมันทั้งบ่ได้
โอ้เอาขึ้นนะเผิงไว้ยังเลยเว้ยพุ่น
เว้ยมาใส่เบ็ดกบสิได้เพิงเมื่ออันสิผิดวัตถุประสงค์ในหมอนี่
อ่อนโตนอยู่พุ่น เผิงได้น่ะเนาะ
สิเดียวมันหั่งปวกบ่นี่มาเบิ่งพี่
อ่อนโตนอยู่นี่
มื้อหน้าเฮาจังสิ
น้อง นี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่สิทำการปล่อยสัตว์นี่
เปลี่ยนแผนใหม่ เก็บสัมภาระแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิได้เตรียมตัวกลับบาดนี้
คลิปหน้านี่พัก
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจังมาลุ้นกันใหม่เพราะว่าคลิปนี้มันบ่ถูกแล้วล่ะ
คลิปหน้านี่สิ
เพราะว่ามาก็มาม่วนลางเทื่อก็มาม่วนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้เน้นว่าสิ
<coughs> คลิปหน้าคาดมองใส่เลย
เอาหลายปานใดมาอยู่ป่าอยู่ภูมาเดี๋ยวถือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ
ว่าบ่ได้ว่ามาพักผ่อนแล้วบ่ได้ซื่อๆตัวนี้
อยู่กับธรรมชาติสดใส
เดี๋ยวบ่สิมาพักผ่อนเด้
<laughs> หาอยู่หากินกับปลาน้ำให้น้ำผู้น้ำดงน้ำดอนน้ำปลาน้ำเขากับม่วนไปอีกแบบนึงนอนกลางคืน
เงื่อนซ่านนี่ก็บ่นอนมานอนอยู่สิบ่เขาว่า
ครับผม ก็ขอโตด้วยบานนี่ได้เวลากลับแล้ว คลิปหน้าพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็สิออมกบพี่น้อง กบเฮาก็ล่นก่อนเนาะ ออมกบ ออมกบบ้านๆบ้านนอกเฮาล่นได้พี่น้องเลย ล่นให้มันหอมๆ
โอ้ย คือเก่า
ล่มแล้วล่นแล้วเฮาจัง
หอม
เอาไปคั่ว
ใส่โสม
มันบ่ขิวตัว
มันหวานเนาะ แม่นบ่
ขนาดเทข้าวเดียวหั่นเด้
เฮากินอันนั้นบ่
พี่น้องเอ้ย ดองโสม
ต่างนะโก
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเมนูออมกบ เสร็จไปตัวหนึ่ง ขี้ฝุ่นเถ้าถ่าน เอา กำหนึ่งพอ ดอกบกบวบบาดนี่ ดอกบกบวบนี่ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง ใส่ดอกบกบวบนี่ บ่เอายอด เอาแต่ดอกมัน ดอกพวกนี้มันบ่มีประโยชน์ดอก เดี๋ยวมันก็หล่นถิ่ม เอามาใส่ออมกบนี่เบิดเท่านั้น
เบ็ดนี่ฮะ เบ็ดลักบ่นี่
โอ้ เอาหน่วยนี่บ่ไปใส่ออมกบนี่ บกบวบเฮิมนี่
มันโฆษณา
สไลด์นั่น
เอา ข้างหม้อ
อ้าว
น้ำปลาแดก
ความเข้มบ่ให้
ตะไคร้ ข่า
แต่มันเข้มเฮาก็เอาน้ำเปล่าใส่ เฮาก็ได้หลาย
สำคัญเบ็ดนี่เล้าเล้าเล้าให้มันเสียบเข้าได้ดิ โอ้ย จวดจวดเข้าโลดละ
ต้นน้ำบ่ได้
ดึงเอาที่ว่า 18
ตำแจ่วบักพริก
มันสิเสีย
อันนี้ผักใส่
ว่ามันลง
ปิดใบไว้เรียบร้อย เอาแต่ใบงาบ่เอา
บ่ได้เลี้ยว ไปใส่หม้อ
ใส่บักพริก
พอดี
ข้าวคั่วใส่แล้วบ่น่ะ
ใส่
บ่แม่นอันนี้แล้วก็สินับผิดว่าเป็นแนวนี่
กบเฮาก็ใส่ลงไปบาดนี่
มันสิฟังว่า 48 บ่จักคิดว่าอยู่นะ
บ่เปื่อยคักแล้ว
เรียบร้อย บาดนี้ออมกบพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ่น
โอ้ คือตัวเลยเปื่อยนี่ตัว
เป็นตาแซ่บ
เมื่อยว่าต้มสองเทื่อสามเทื่อ
โอ้ย ผู้เฒ่าก็เอาต้มไว้ก็ไปเลาะยามเบียด
ออมกบ เรียบร้อย
ต้มจักเท่าใดเทื่อ
เอาถ้วยน้อยมาแหน่
บาดนี้เพิ่นสิกินแล้วบาดนี้
นะ ถ้วยน้อยมา สิใส่
จะแล้ว ครับ หวยงูได้
กิน
ว่า ถอยออกมาเพิ่นรวยรวยรวยไปบาดนี้
กินเรือมออกก่อน
บ่ต้องห่วงดอก
อ้าว
ข้าวเดียว
กินข้าวบาดนี้ ออมกบ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน อ้าว ได้เวลากินข้าว ส่ำนี้ละบาดนี้ ยุติการถ่ายทอดสด
ก็ให้เขากินข้าวสิล่ะ สิไปยุติเฮ็ดหยัง
เอาบ่ยุติ ยุติกินลงไปซั่นน่ะ